สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตุกมวย Channel อยู่กับผมมรดน็อกดาวครับ พาแฟนช่องมากันที่เวทีมวยราชดำเนินศึก RWS RajadamnernWorldSeries ครับ คู่นี้นี่ชกกันในพิกัด 154 ปอนด์ครับถือว่าเวทใหญ่ น่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่งครับ มวยรอบ RWS รุ่น ซุปเปอร์เวเทอร์เวทครับ ทางด้านมุมแดงครับสะท้านฟ้าศิษย์สองพี่น้องครับ จะเจอกับนักชกบราซิเลียนที่ แข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยไทยนี่ครบเครื่องครับคาใจบ้า ภูเก็ตไฟท์คลับครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว2ครั้งครับ เป็นทางด้านนักชกมุมแดงครับเคยชนะมาทั้ง2ครั้ง แต่ว่าชกกันในรูปแบบมวยไทย วันนี้นี่เจอกันในรูปแบบมวยไทยแต่ว่ากติกานี่ ของศึก RWS นี่จะ ผลจะเป็นอย่างไรต้องตามดูตามลุ้นกันไปพร้อมๆกันครับ คาใจบ้านี่ผมว่าหลายๆท่านนี่น่าจะรู้จักกันดีครับนักชกบราซิลคนนี้ ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับครับ โอ้ยจิ้มหมัดขวา แข้งซ้ายขวาคืนยังไม่มีอะไรครับ เดินขยับเดินกายบ้าเปิดเกมขาดแข้งขวาติดบัง ขยับหลอก อุ้ย อย่าลอยหน้าลอยตัวครับสำหรับสะท้านฟ้า ตีครับแข้งซ้าย แข้งซ้ายคืนกวาดล่างเข้าไปโอ้โหเทกวาดล่างลูกนี้ทำได้ดีครับเสียงตบมือจากแฟนๆมวยที่มาดูที่เวทีราชดำเนินนี่กล้องเลยครับนี่ครับ แข้งขวาติดบัง ต่อย 1-2 ชัดเข่าซ้าย คองได้คาจาบ้าแข็งแกร่งแข็งแรง แต่ว่ายังทำอะไรไม่ถนัดครับกรรมการต้องแยกออกมา สับมือชกคาจาบ้าเดิน สับขาล่าง ยับยับสับขาล่างสับขาล่าง อย่ามีไอ้กะบุ้ยฮุกซ้าย อย่าประมาทคาใจบ้าครับนี่ครับอาวุธแรงครับ หมดยกที่1ครับเดี๋ยวตามเกมต่อ มาตามเกมยกที่2บนเวทีครับคู่ที่2ศึกมวยรอบ RWS รุ่น154 ปอนด์ครับ เคยชกกันมาแล้ว2 ครั้ง สะท้านฟ้าชนะมา2 ครั้งครับนี่ครับต้องมาดูวันนี้ครับนี่ครับ คะแนนนี่ให้เป็นยกต่อยกครับ ใครทำโอ้โหสับศอกขวาสะท้านฟ้าสวยครับ แข้งซ้ายคาใจบ้ายังไม่สนใจยังเดินต่อฮุกซ้ายแข้งซ้ายโอ้ยประคัดยัดเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งสะท้านฟ้า เดินคล้องได้คล้องได้ยัดเข่าขวา ใครมาเด้งเข่าขวาโอ้โหพลิกเหลี่ยมดอกนี้ ไม่สนใจครับคาใจบ้าแข้งซ้ายสะท้านฟ้า แข้งซ้ายคืน ไม่ถอยแล้วตั้งทับศอกขวา คล้องล็อกได้ล็อกได้ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้กรรมการต้องแก้ออกมา แข้งซ้าย โอ้ แก่งแข็งแรงจริงครับสะท้านฟ้า แข้งโอ้ย ถีบดักไว้ ใจบ้าเดินหมัดหน้าแย่ แย่แข้งซ้าย แข้งซ้ายยัดเข่าซ้ายโอ้โหสะท้านฟ้ายัดเข่าซ้ายสวยครับ ขวางได้ ยัดเข่าซ้าย ขวาคืน ปลายยกที่2ครับคาใจบ้าต้องเร็วกว่านี้ครับแข้งซ้ายนี่ครับคล้องได้สับศอกขวาสับขวาคืน แข้งครับ ที่โอ้ยประธานลูกพักเอาคืนครับยัดเข่าซ้าย โอ้ แตกแล้วครับคาใจบ้ามาตามเกมต่อครับยกที่3มาตามเกมยกที่3ครับยกสุดท้าย สะท้านฟ้ากับคาใจบ้าครับนี่ครับ รูปมวยเมื่อกี้นี่หลายๆคนก็อาจจะมองเหมือนผมครับว่า สะท้านฟ้านี่น่าจะเป็นคนนำครับแต่ว่ากราฟคะแนนโชว์ขึ้นมาเมื่อสักครู่เมื่อพักยกนี่ให้คาใจบ้าครับชนะครับ10-9นี่ครับสะท้านฟ้าต้องเดินครับ แข้งซ้าย แข้งซ้าย ตามสายตาตอนนี้นี่ผมว่าเสมอครับต้องดูครับ เกม2 นาทีกว่าๆต่อจากนี้ครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน ครับเดินครับสะท้านฟ้า ให้มาขาดแข้งซ้าย ศอกกลับ หักล้มลงไป เนี่ยพี่เลี้ยงที่มุมครับธนันชัยบอกว่าให้ต่อยเยอะๆครับ แข้งซ้าย ปีเร่งกองรัวอีกนาทีครึ่งครับสะท้านฟ้า แข้งซ้ายคาจาบ้า โอ้ยโอ้โหย ครับอย่าประมาทด้วยครับคาจาบ้าอย่าไปยืนรับอย่างเดียวครับ ครับลูกต้องเร็วสะท้านฟ้าต้องเร็วครับ โอ้โดนเตะซ้ายดอกนี้ เยอะมามีเวลาอีก1 นาทีกว่าๆ เดิน
น็อกยกที่หนึ่งได้สามเพิ่มสาม ยกที่สามได้หนึ่ง ถ้ายกที่หนึ่ง สองยกที่สามได้หนึ่งใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ครับแฟนๆคิดว่าคะแนนนะตอนนี้นี่เป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ส่วนตัวของแอดมินบางรอดนอกดาวเองนี่ผมว่า มองไม่ออกครับ แต่ว่าถ้าต่อยในรูปเกมแบบนี้น่าจะเสร็จคาใจบ้าครับแต่ว่าอะไรก็ไม่มีแน่มีนอนครับอีก10 วิ สะท้านฟ้าโอ้โหหมัดขวา หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมและประกาศชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
We go to the judges' scorecard. The first judge has scored 28-29. The second judge has scored 27-30. The third judge have scored 28-29. We have a winner by way of unanimous decision. Blue corner.
โอ้โหเป็นคาใจบ้าครับ สามารถเอาแก้มือได้สำเร็จครับ เป็นคาใจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับ สามารถเอาชนะคะแนน สะท้านฟ้าศิษย์สองพี่น้องไปแบบเหลือเชื่อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ครับติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมาลดดาวต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ